อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับสุดยอดปืนไรเฟิลจู่โจมนะครับที่ผลิตโดยประเทศยูเครนนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าปืนนี้เนี่ยมีความน่าสนใจตรงที่ว่า เป็นอาวุธที่น้อยคนเนี่ยจะรู้จักนะครับรวมถึงตัวผมเองเนี่ย ที่ได้บังเอิญนะครับเปิดไปดูเว็บไซต์ต่างประเทศประเทศหนึ่งแล้วก็มีการพูดถึงอาวุธปืนนี้นั่นเองนะครับปืนนี้เนี่ยมีชื่อว่าปืนมัลยัคนะครับเป็นไรเฟิลจู่โจมนะฮะถูกพัฒนาโดยยูเครนนั่นเอง โดยเมื่อมองดูภายนอกแล้วเนี่ยปืนมัลยัคนะครับถ้าดูภายนอกเนี่ยจะมีความเหมือนหรือความคล้ายกับปืนทาโวของอิสราเอลและปืนฟาร์มาสของฝรั่งเศสนะครับเนื่องจากว่าจะเป็นปืนในลักษณะของปืน bullpup นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยปืนมัลยัคเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยเป็นอาวุธที่มีการพัฒนาต่อยอดมาจากปืนไรเฟิลจู่โจมรุ่นเว็บนะครับของทางยูเครนนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ VEPR เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าเว็บหรือเปล่านะฮะ และมัลยัคเนี่ยก็ได้นำเอากลไกการทำงานของปืนเว็บเนี่ยและก็การออกแบบปืนตระกูล AK เนี่ยมารวมกันออกแบบและพัฒนาเนี่ยทำให้ได้เป็นปืนมัลยัคนะครับ จุดเด่นของมัลยัคก็คือใช้กระสุนขนาด 5.45 คูณ 39 มิลลิเมตรนะครับซึ่งกระสุน 5.45 เนี่ยมันเป็นกระสุนทั่วไปที่หาได้หาใช้งานได้นะครับทั่วไปทั้งในกองทัพยูเครนแล้วก็กองทัพรัสเซียเนี่ยก็เป็นที่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่ผลิตออกมาแล้วเนี่ย สามารถใช้กับกระสุนที่มีอยู่แล้วในกองทัพของยูเครนได้เลยนะฮะ จุดเด่นอีกที่สำคัญเนี่ยก็คือมัลยัคเนี่ยสามารถควบคุมการยิงนะครับได้โดยใช้มือเพียงข้างเดียวเนื่องจากว่าตัวปืนเนี่ยมีแรงถีบที่ไม่สูงมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการยิงปืนด้วยมือข้างเดียวเนี่ยมันจะทำให้ความแม่นยำเนี่ยน้อยมากๆนะครับก็อย่าไปทำเลยแล้วกัน อย่างไรก็ตามเนี่ยมัลยัคเนี่ยมีการออกแบบตามหลัก ergonomics นะครับให้สอดคล้องกับสรีระของมือนะครับทำให้เราจับถือและใช้งานได้อย่างสะดวก มีระยะยิงหวังผลประมาณ500เมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักที่เบาเพียง 3.2 กิโลกรัม เนื่องจากว่ายังเป็นปืนค่อนข้างใหม่นะฮะก็ต้องดูกันต่อไปว่าอนาคตเนี่ยจะมีการส่งออกหรือว่าใช้งานเพียงยูเครนเท่านั้นนะครับแต่ก็เป็นอีกอาวุธหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับที่ยูเครนได้ผลิตขึ้นมาเองนะครับ